โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนๆ ครับ ทุกท่าน FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ข่อยบอกเจ้า
พ่อโจอุ๋งอิ๋งครับ มาตัดหัว เอ้ย บ่แม่น มาเหลาหัวครับพี่น้องครับ โอ้ สบายหัว <coughs> มาอัปเดตครับ งานเข้าครับ พ่อโจอุ๋งอิ๋งนะครับ งานเข้า งานเข้า
คาดสิได้นี่มันต้องฮอดเวลามันสิมาดอก
นี่ฮะ วันที่ 22 ครับ วันที่ 22
เออ พาเฮ็ดแหน่
ไป 22 งานใหญ่บุญใหญ่
ผมบัดมักกัน
นะครับ
ซื้อมาขายไปรวดจังซี่
มีสองโปรแกรม
ผมบ่มักมาซื้อมาแซ่
เริ่มจาก
เออ
บ่าย 3 นะพี่น้องเด้อ
แม่นๆ แต่ว่า
ครับ
แต่ว่าแผ่นสแตนเลส
กราบหลวงปู่ศิลา กราบหลวงปู่ศิลา บ่าย 3
คันเจ้าข้ามไปนำผมได้นี่ ผม
อยู่กาฬสินธุ์พี่น้องครับ นี่ เห็นบ่นี่
ผมสิพาเจ้าไปฮอดหม่องเลย ฮอดเวียดนามเลย
ครับ แล้วก็
เพราะว่า
6 โมงแลงครับ
เพราะว่าไอ้
ปล่อยสาวน้อยเดอะซีรีส์ EP 2
เวลาผมข้ามไปเนี่ยเขา
น้องอุ๋งอิ๋งสิได้รับบทเป็นอีหยังนะครับ
เขากำลังเฮ็ดถนนอยู่ลาว
รู้แต่ว่าเบื้องต้น
ก็มีพาวเวอร์ เราบอกภาษาเวียดได้พร้อม
งัวแม่ไข่สีแดงเสีย
เออ บัดนี้
ผู้ใดได้เบิ่ง
วิศวกร แล้วก็
ตัวอย่าง
เขาเคยไปอยู่ไทย
งัวแม่ไข่สีแดงเป็นตัวแนวใด
จุฬาไทยพี่ตัว จบจุฬา
แล้วที่สำคัญ
รู้จักกันอยู่พุ้นเรื่องเบียร์นี่แหละ
4 ทุ่มครับ
เขาขายเบียร์
พ่อโจอุ๋งอิ๋งนำทีมมินิคอนเสิร์ตครับ ที่ร้านจงเจริญ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เขาสิ
นะครับ อุ้ย ป้าย ป้าย ป้าย
เวียดนาม
นี่
มาไทย ความหมายนะ
นี่ นี่ นี่
ใส่เหล้านี่
นะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้อง
เราเลยว่า
บุญใหญ่ครับ งานเข้างานใหญ่
ให้มันเรียบร้อย
วันที่ 22 นี่
คุยกันกับพี่
บอสโจเป็นคนพิมพ์นะครับพี่น้องครับ บอกข่าวเล่าแจ้งกันต่อยานลืมนะครับ ตอนนี้กำลังมาในส่วนของ
พวกเนื้อ
สถานี
แม่น
ตำรวจภูธร
เราเลยว่า
โกสุมพิสัยครับ
เลยคืออยู่เวียดนาม
มาขออนุญาตใส่เสียงเนี่ย
เจ้าเว้ามานะ
ใส่เสียงวันที่ 31
เรื่องไอ้แผ่นอลูมิเนียม 304
<coughs>
โอเค โอเค ผมฮอดโรงพักแล้ว เออ เจ้ากะโอนมาโลด อันปลายบัญชีผมส่งให้ ครับ ครับ
โอเค โอเค
ผมจะได้โอนไปให้รองเนาะ
ต้องมาโรงพักด่วนครับ งานใหญ่ต้องมาโรงพักด่วน
โอ้โห
มาขออนุญาตใช้เสียงวันที่ 31 นี่เนาะ 31 ครับ มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์เลยเด้ มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ ร่วมสร้างความทรงจำ เพราะนี่คือ เปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ หรือที่เรียกว่าสาวน้อย 2 ครับ น้องอุ๋งอิ๋งครับ ก็จะมาด้วยนะครับ นี่ถือว่ามาเป็นกำลังใจ มาซอยยู้ซอยค้ำกันไปนะครับพี่น้องครับ แล้วก็มีรถแห่สามคันนะ รถแห่สามคัน สาวน้อยเพชรแพงสอง แล้วก็รถแห่ไทยรถแห่ครับ ของเสี่ยอาร์มครับ เนี่ย จะได้เจอครับน้องเจน ไทยรถแห่นะฮะ ตามคำที่เสี่ยอาร์มเพิ่นได้เว้าไว้นะครับ มีผู้ติดตามเพิ่นนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็ไปซอยติดตามลาวนะครับ จนได้สมความมุ่งมาดปรารถนาลาวนะครับ ภายในสิ้นเดือนพะนะ 20,000 พะนะ ตอนนี้ไหลแล้วนะครับ ตอนนี้ไหลแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ แต่ทหารเรือมันจะมีเรือจอดอยู่บนหัว เนี่ย เราไปขออนุญาตใช้เสียงครับ นะ บอกคลิปกับพี่น้องก่อน <coughs> วันที่ 31 เนี่ย สิมีรับเชิญผู้ใดแน่นะครับ ที่แน่ๆ มีอีหล่า มีไทยรถแห่ ผมอยากฮู้นะครับว่าน้องอิงจะร้องนะครับ เป็นครั้งแรกที่น้องอิงจะร้องนะครับ บนรถแห่ของเสี่ยอาร์มของไทยรถแห่นะครับ เนาะ โอ้ คือสิเป็นภาพที่พี่น้องแฟนๆ น่ะอยากเบิ่งอะนะครับ อยากจะชม อยากจะดูนะครับ แต่เบื้องต้นก็นี่แหละครับ พี่น้องครับ มีกลุ่มปิดพร้อมนะครับ ลืมตัวละนะครับ ทักไปได้นี่ ผมจะได้กลุ่มปิดสองสเต็ปนะครับ มีกลุ่มปิดอยู่สองแบบ ก่อนอื่นกลุ่มปิดของมื้ออื่นนี่ ให้ทักไปสาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะครับ ก็คือกลุ่มปิดนี่ครับ งานนี่ครับ นี่ครับ นี่ มินิคอนเสิร์ต ร้านจงเจริญ นำโดยพ่อโจอุ๋งอิ๋งนี่นะครับ พี่น้องครับ อยู่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์เด้อ อันนี้เนี่ย 109 บาท ทักไปได้สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ เงื่อนไขเดิม บช. เดิมนะครับ แต่กลุ่มปิดวันที่ 31 เนี่ย ทักไปหม่องใหม่ นั่นก็คือในส่วนของซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ อันนั้น 129 นะครับ มันจะต่างกันนะครับพี่น้อง บช. ใหม่นะครับ บช. ใหม่ บ่แม่น บช. บอสโจนะครับ เป็น บช. ใหม่ คือ บช. ได้กระทั่ง แต่ไม่ใช่ บช. เดียวกันกับสาวน้อยเพชรแพง เพราะว่าเพิ่นแยกออกเป็นสองวงนะครับ แล้วก็การบริหารจัดการหลังบ้านนะครับ อาทิเช่นค่าใช้จ่ายอย่างต่างๆ เนี่ยนะครับ รายรับรายจ่ายมันก็ต้องแยกออกนะครับ แยกออกเป็นคนละส่วนกันนะครับ เพราะว่าพี่น้องบางคนทักเข้าไป คือมันกะแอดมินมันก็จะดูแลให้นะครับ แต่ว่ามันจะเกิดความช้า แล้วทีนี้ครับ ถ้าใกล้มื้องานเข้าไปนี่เกิดปัญหาทุกที นั่นก็คือนะครับ แอดมินดึงเข้าไม่ทัน และนะครับ ระบบไม่สามารถดึงได้ นะครับ มันจะจับเป็นสแปม ฉะนั้นพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดว่างนะครับ กะเข้าไปได้ก่อนเลย เข้าไปถ่าในหั้นนะ แอร์เย็นๆ นะครับ ไปร่วมสร้างประวัติศาสตร์ ไปร่วมสร้างความทรงจำดีๆ เพราะนี่คือครั้งหนึ่งนะครับ พอในอนาคตมา โอ้ มื้อแรกข่อยก็อยู่ในกลุ่มปิด ข่อยก็ได้เบิ่งเด้ มื้อแรกที่เพิ่นเปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ นี่เพิ่นสิโชว์อีหยังนะครับ นี่ ในหลายคนในหลายท่านผมไล่บ่เบิดดอกนะครับ ในส่วนของศิลปินน่ะนะฮะ เพราะว่าผมฟังแล้วก็ผมเบิ่งเนี่ย ผมเบิ่งเพื่อความม่วนนะครับ มีบ่กี่คนน่ะที่ผมจำได้นะครับ คันเอ่ยไปกันก็สิว่าเจ้าคือบ่เว้าฮอดข่อยนะครับ มันสิเป็นแนวนั้น ก็เลยบ่เอ่ยซะดีกว่านะครับ ที่แน่ๆ ก็พ่อโจอุ๋งอิ๋งนะที่ผมจำได้ <laughs> นะครับ ที่แน่ๆ ก็สองคนนี่แหละผมจำได้อะ คนอื่นแต่จำบ่ได้ก็บ่อยากเว้ากัน จำบ่ได้เบิด เดี๋ยวเพิ่นสิว่า แม่นบ่ล่ะนะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าว่า โอ้ย กูก็เว้าฮอดข่อย เจ้า ข่อยบ่ได้อยู่เสมออีหยัง มันจะเป็นไปแบบนั้นนะครับ ก็อย่าลืมครับพี่น้องครับ ส่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีกลุ่มนะครับ เพิ่นบ่ทันได้ตั้งกลุ่มเด้ กลุ่มปิดอะ ปิดวันที่ 21 กันยายนนะครับ 21 กันยายน ถ้าไล่ไทม์ไลน์งานจริงๆ วันเนี้ยวันที่ 21 เนาะนะครับ อีกเดือนหนึ่งอะล่ะ มื้ออื่นไปไหว้หลวงปู่ศิลาเนี่ยครับ นี่ตามแผนงานนี่ ตามแผนงานนี่ นี่ที่ให้เบิ่งนี่ เห็นบ่ครับ แล้ววันที่ 24 น้องอุ๋งอิ๋งก็สิมาครับ อันนั้นในฐานะเป็นพิธีกรนะครับ บรรยายพิเศษ บรรยายถึงความรู้สึก และก็อุปสรรคต่างๆ นะครับ ในการที่อยู่บนโลกโซเชียลตลอดระยะเวลาที่มาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นยังไงอะไรยังไง แล้วประสบความสำเร็จจนมีผู้ติดตามเนี่ยขนาดเนี้ยนะครับ เกิดอิหยังขึ้นแล้วเอาตัวรอดจั่งใดนะครับ อันนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็มาเป็นพิธีกรบรรยายพิเศษครับ เชิญบรรยายพิเศษครับ ของคอร์สเรียนรู้โซเชียลกับบอสโจนะครับ เป็นหลักสูตรเบื้องต้นนะครับ และก็เสี่ยอาร์มกับประธานนะครับ JO1 นะครับ สิมาเว้าถึงประสบการณ์ แล้วก็หลังจากมาเข้าคอร์สแล้วเป็นจั่งใดอะไรยังไง เสี่ยอาร์มเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ เริ่มจากศูนย์นะครับ จนสามารถเปิดสร้างได้นะครับ เปิดสร้างเหรียญได้นะครับ ก็ถือว่าส่วนหนึ่งมาเว้าประสบการณ์ ทักไปหาบอสนะครับ ผมบ่ฮู้ว่าเต็มบ่นะ ผมไม่รู้ว่าเต็มหรือยัง เพราะว่ามันใกล้จะเต็มแล้ว เมื่อวานนี่ก็เว้ากันอยู่นะครับ จำกัดจำนวนนะครับ จำกัดจำนวนก็ตอน 100 กว่าท่านนะครับ 130 กว่าท่านล่าสุดนะฮะ พบกันในคลิปใหม่พี่น้องครับ เดี๋ยวไปธุระต่อ สวัสดีครับ